สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC พระเครื่องทุกๆท่านนะครับผม พบกับโจแจนพระเครื่องนะครับ EP ที่ 560 แล้วนะครับ วันนี้ก็ได้พระมาแบ่งปันพี่พี่ FC ครับ สนใจชื่นชอบพระองค์ไหนนะครับ โทรสอบถาม โทรมาปิดได้ที่เบอร์ 0892141595 นะครับ มีบริการเก็บปลายทางเหมือนเดิมนะครับผม มาดูพระรายการแรกครับพระรายการแรกขอนำเสนอเลยนะฮะ นำเสนอ เป็นเหรียญครับ นี่ เหรียญหลวงปู่แหวนนะฮะเหรียญหลวงปู่แหวน ปี 2518 อันนี้เป็นเหรียญประสบการณ์นะ เมื่อก่อนนี้บอกโอ้โหเป็นเหรียญประสบการณ์นะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ฮะเมื่อก่อน นี่ครับเห็นไหมต่อโค้ดนะฮะ ดูตัวหนังสือครับจะเป็นแท่งนี้ฮะนี่ครับเห็นไหมแล้วตัวหนังสือผิวมีไฟอยู่นะครับนี่ผิวไฟ เมื่อก่อนครับเหรียญนี้ต้องมีนี่ฮะเช่าหากันตอนมีประสบการณ์แพงๆครับนี่ฮะ นี่ครับเหรียญประสบการณ์หลวงปู่แหวนต่อโค้ดนะครับนี่ฮะ แล้วสวยเดิมๆพระเนี่ยมีผิวไฟนะผมเอียงดูเงี้ยมีผิวไฟครับ แล้วดูนะครับขอบเหรียญเห็นไหม แล้วดูด้านหลังนะครับนี่ฮะเอาเหรียญประสบการณ์นี่ครับนี่ตัวหนังสือเขาจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่เห็นไหมครับคมชัด ธรรมชาติการแกะบล็อกได้สวยงามครับเหรียญหลวงปู่แหวน เห็นไหมครับ นี่ฮะโอ้สวยจริงๆ แล้วเหรียญแบบนี้ครับประสบการณ์ น่าเก็บน่าสะสมน่าบูชาน่าใช้ครับ นี่ฮะผมเอาแบ่งปันครับเหรียญประสบการณ์400 บาทนะครับ เอา400นะฮะเหรียญประสบการณ์นะครับนี่ครับ หลวงปู่แหวนหายากครับไม่ค่อยเจอครับตั้งแต่ลงไลฟ์มาเพิ่งได้มาเหรียญแรกครับนี่ฮะ สวยเดิมๆเลยปู่แหวน นี่ฮะนี่เพิ่งได้มาเหรียญแรกเลยนะฮะ ไม่ค่อยเจอครับพบเจอน้อยเจอแต่ของแบบเลียนแบบครับนี่ฮะ เอา400 บาทครับเหรียญประสบการณ์รายการที่1 <coughs> ต่อไปรายการที่2รายการที่2มา เป็นนี่ครับ อันนี้เป็นตะกรุดนะตะกรุดถักเชือก ดูนะครับไนล่อน เชือกไนล่อนสีเขียวครับเป็นหลวงพ่อทบยุคปลายๆครับดูเนื้อตะกรุดนะฮะ เห็นไหม เนื้อตะกรุดแล้วภาพหัวเงี้ยโอ้โหดูนะครับพี่ นี่ครับพี่ FC ครับดูไม่เก่าเก่าไม่เก่านะครับดู แม่ยุคปลายๆหรือยุคกลางๆผมก็ไม่แน่ใจครับนี่ฮะ นี่ครับหัวตะกรุดคือหัวตะกรุดเขาเนี่ย คือไส้ทองแดงเนี่ยมันจะเก่าอยู่แล้ว แล้วดูพับหัวเนี่ยเห็นไหมจะแทบจะกลืนกันเลย ดูนะฮะ เชือกนี่คือการถักเอกลักษณ์ สมัยก่อนน่ะเชือกค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเจอหายากครับเชือก นี่ฮะต้อง สมัยก่อนนะครับ จะเอาเชือกป่านนั้นยุคต้นๆเลยฮะ คือจะสั่งซื้อเชือกแบบนี้นี่ฮะ ไม่ คือสมัยก่อนเนี่ยเงินทองหายากครับก็เลยเอา นี่ฮะแล้วก็ยุคปลายๆมาก็จะเป็นไนล่อนครับยุคที่แบบว่า มีเงินมีทองแล้วนะครับนี่ฮะ หลวงพ่อทบ ยุคปลายๆนะครับนี่ครับ เอาอันนี้เอา700ครับหลวงพ่อทบนะฮะยุคปลายๆ700เนี่ยน่าใช้มากขนาด4นิ้วนะครับ โอ้พระ นี่ครับ4นิ้วน่าใช้จริง ต่อไปรายการที่3ครับอันนี้เป็นแหวนธงชาตินะครับ แหวนธงชาติไม่ค่อยเจอนะฮะนี่ฮะเอามานำเสนอพี่ FC ใหม่ครับ คือหน้าแหวนเนี่ยหน้าแหวนก็จะเชื่อมด้วยอาบาก้านะครับเห็นไหม เนี่ยร่องรอยการเชื่อมอันนี้นี่ฮะแล้ว เป็นวงของอาบาก้านะแล้วข้างในจะเป็นผู้ซ้อน นี่ครับผู้ซ้อน แหวนหลวงพ่อทบน่าใช้นะครับนี่ฮะน่าใช้น่าบูชานะครับ นี่ครับเห็นไหม เอา1,200ครับขออนุญาตเปิดที่1,200พระนี่ฮะแหวนดูง่ายครับดูนะฮะเห็นไหม นี่ฮะดูธงชาติสีธงชาตินะครับจะเป็นสีขาวนะครับไม่ใช่สีเหลืองนะครับ ขาวน้ำเงินแดงครับนี่ครับอาบาก้า 1,200ครับรายการที่13ต่อไปรายการที่14เป็น เอานี่ดีกว่าครับสมเด็จ อันนี้เป็นสมเด็จปกโพย้อยหลวงพ่อกวยนะฮะหายากไม่ค่อยเจอแล้วนะครับนี่ฮะปกโพย้อย เนื้อผงน้ำมันนะฮะ นี่ครับเห็นไหม พระแบบนี้นะครับดูนะฮะเนี่ยดู เนี่ยบ้านๆเลยนะครับนี่ครับ ปกโพย้อยนะครับสวยเดิมๆเอา400ครับนี่ฮะปกโพย้อยเนื้อผงน้ำมันนี่ตัวจริงเลยนะฮะ น่าจะปี21ครับ นี่ครับ ปกโพกิ่งโพย้อยอะไรเนี่ยฮะหลวงพ่อกวยโอ้น่าใช้พระสมบูรณ์นะส่วนมากเจอพระเนื้อผงน้ำมันเนี่ยของหลวงพ่อนะครับส่วนมากก็จะหัก แตกชำรุดอะไรทำนองนั้นครับ ต่อไปรายการที่ 5มาครับ ที่5นี่เป็น พระนี่ฮะคล้ายๆเหมือนพระเนื้อผงใบลานเหมือนพระปิลันเลยนะครับนี่ฮะลอง พิจารณาดูครับมีพระเนี่ยจีบอกผมก็ไม่รู้ที่ว่าเป็นพระอะไรน่าจะเป็นปิลันหรืออะไรไม่รู้ฮะนี่ฮะ อันนี้เอา400แล้วกันครับนี่ฮะ ดูนะครับเห็นไหม นี่ครับคลาสสิกดีนะพระอย่างเงี้ยรายการที่5ต่อไปรายการที่6เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่อันนี้เอา350ครับพิมพ์ใหญ่มีเม็ดแดงเนี่ยเม็ดแดง นี่เอาแบ่งปันพี่ FC เลยเม็ดแดงนะครับเม็ดดำ แล้วก็ด้านข้างครับเห็นไหมชัดเจนเลย350นี่โอ้โหราคานี้ดูนี่เม็ดดำนะครับนี่ฮะเม็ดดำ นี่ครับเม็ดแดงเม็ดดำนี่มวลสารเห็นไหม เนี่ยครบวงจร350ในราคา น่ารักมากรายการที่6ต่อไปรายการที่7 ที่7สมเด็จอันนี้สภาพใช้หน่อยแต่ถามว่าลึกๆนะครับเนี่ยมองลึก พระเนื้อดีมากเลย อันนี้เอาไป350ครับสมเด็จนะ นี่ครับเห็นไหม ด้านข้างชัดเจนด้านหลังเนี่ยโอ้โหโคตรมันมากเลย นี่ฮะมีเม็ดมวลสารมีเม็ดขาวขุ่นเม็ดดำเม็ดแดงฮะเนี่ย ร่องรอยความเก่าธรรมชาติอยู่แล้วด้านหลังเห็นไหม ปั๊บเนี่ยด้านข้างเห็นไหมครับ สวยจริง เอา350ครับรายการที่7ต่อไปรายการที่8รายการที่8อันนี้เป็น หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับนี่เป็นพิมพ์หล่อโบราณนะฮะพบเจอน้อยมากพระนี่ฮะร่องรอย ความเก่า แล้วมีร่องรอยการแต่งเป็นหล่อโบราณท่านนะครับนี่ฮะ เอาอันนี้เอา450ครับหล่อโบราณหลวงพ่อพ่อพรหมวัดช่องแคนะฮะ ดูนะฮะนี่ครับเป็นหล่อโบราณเนื้อคลาสสิกมาก เนื้อเก่าๆนะครับมองลึกๆเนี่ยจะเห็น ความเป็นน้ำทองอยู่นะครับนี่ฮะเห็นไหม เอา450รายการที่8นะครับ ต่อไปรายการที่9อันนี้เป็น นี่ฮะ พระคุณแผนพิมพ์หน้าเทวดาพายคู่นะฮะอันนี้พบเจอน้อยฮะ นี่เป็นบ้านกลางนะ ดูนะครับให้ดูเนื้อบ้านกลางนะครับนี่ฮะความคลาสสิกดูนะครับอันนี้หน้าเทวดาพายคู่นะไม่ค่อยเจอนะฮะพบเจอน้อยมาก ดูนะครับนี่ครับเห็นไหม โอ้พระอย่างเงี้ยดูนะครับ นี่ครับเห็นไหมพายคู่นะฮะ นี่ แล้วเป็นเนื้อดินแบบโอ้แล้วสวยคลาสสิกจริงพายคู่ดูนะครับเห็นไหม โอ้โหแล้วดูนี่ตรงที่ว่าโดนขูดออกไป แล้วตรงนี้นะฮะเห็นไหมครับ เนี่ยเนื้อเป็นชั้นเลยเดี๋ยวให้ดูตรง ร่องรอยที่ว่าตรงไหนกระท่อออกไป เนื้อเขาเป็นชั้นเลยนะฮะนี่เห็นไหม นี่ฮะ โอ้โห สวยจริงครับอันนี้เป็นขุนแผนหน้าเทวดาพายคู่นะฮะ ไม่ค่อยเจอเลยพบเจอน้อยมากนี่ฮะดู โอ้โหพายเงี้ย นี่ฮะ อันนี้เอาพายคู่เอา950ไปแล้วนะครับอ่ะจัดไปครับ แบ่งปันนะครับ950พายคู่นะฮะ ต่อไปรายการที่10ที่10มาที่10อันนี้สมเด็จ นี่เป็นพระสมเด็จนะครับ นี่ฮะ <coughs> เป็นพระสมเด็จเนื้อปึ๊กมากปึ๊กก็คือเนื้อแบบ ดูนะครับเห็นไหม โอ้ยเนื้อ คือเนื้อพระสมเด็จเนี่ยดูนะฮะ โอ้โห เนี่ย โอ้โหเนื้อแบบสุดๆเลย นี่ฮะแล้วมีคราบความเก่าปกคลุม ธรรมชาติมากแล้วดูนะฮะนี่เห็นไหม นี่ครับเห็นไหมครับ เนี่ยเนื้อเน่าๆเงี้ย โอ้โหพายเงี้ยเอา450แล้วกันครับเอาเนี่ย ลายกระดานด้วย ขอบข้างเห็นไหมร่องรอยการตัดแล้วคูดเนี่ยคูดของมวลสารเห็นไหมครับนี่ฮะ ต้องมีฮะเอา450ครับองค์นี้สวยเดิมเลย450รายการที่10ต่อไปรายการที่11อันนี้พระผงรูปเหมือนหลวงพ่อพัดครับ หลวงพ่อพัดน่าจะสุราษฎร์ธานีนะครับผมนี่ฮะหลวงพ่อพัดสุราษฎร์ธานี เป็นพระดูนะฮะดูง่ายสบายตาอันนี้โรยเม็ดแร่นะนิยมด้วยนะครับคือโรยเม็ดแร่นี่ฮะ เป็นพระยุคปี0กว่าครับ05 0อะไรเนี่ยครับประมาณนี้ฮะนี่ฮะ เห็นไหมเม็ดแร่โรยชัดเจนครับหลวงพ่อพัดนะ พระหายากครับไม่ค่อยเจอนะนี่ครับเอา400ครับหลวงพ่อพัดเอา400 บาท ต่อไป เป็น อันนี้หลวงพ่อปอดนะครับนี่ฮะ หลวงพ่อปอดผมเอามานำเสนอพี่ FC ใหม่ครับเพื่อ นี่ฮะให้พี่ๆเผื่อสนใจครับหลวงพ่อปลอด พิมพ์อาจารย์คงฮะนี่ฮะหรือเขาเรียกว่าสร้างถวายอาจารย์คง นี่ครับเห็นไหมครับ ปลอดวัดหัวป่านะครับเป็นเนื้อว่านฮะ ผงผสมว่าน พระดูง่ายสบายตาครับหลวงพ่อปลอดวัดหัวป่า เห็นไหมฮะพระแบบนี้ครับโอ้โหบอกตรงเลยว่านี่ฮะน่าใช้จริง พระใต้นะฮะผมเอา450ครับหลวงพ่อปลอดนะครับวัดหัวป่า450โอ้โหพระแท้ๆนะครับดูง่ายๆสบายตา ต่อไปรายการที่13อันนี้รูปถ่ายของ พระพุทธโฆษาจารย์นะฮะนี่ฮะ เห็นไหม รูปแบบเก่าๆสมัยโบราณสองหน้านะครับนี่ฮะเอา400ครับ พระพุทธโฆษาจารย์นะครับสวยเดิมๆเลย นี่ฮะเลี่ยมเก็บด้วยนะครับเห็นไหม สวยนะครับอย่างเงี้ยนี่ฮะน่าสะสม พระดูง่ายครับ นี่ฮะเห็นไหม400 บาทพระพุทธโฆษาจารย์รายการที่13ต่อไปรายการที่14เป็น นี่เลยครับ อันนี้เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับสมเด็จพิมพ์ใหญ่ พระชอบตรงที่1มวลสารครับดูนะ โอ้โหมวลสารดูตรงนี้หลุดออกไปตั้งแต่สมัยไหนไม่รู้นะครับผมนี่ฮะเม็ดดำเม็ดแดงนะฮะแล้วเม็ดขาวๆนี่ครับเห็นไหมเม็ดก้านธูป แล้วธรรมชาติโอ้โหแล้วพระองค์นี้นะฮะดูนะครับแล้วพลิกปั๊บนี่เห็นไหม เนี่ยพระใช้มาจนแบบโอ้โหลื่นมากแล้วดูมวลสารนี้ก้านธูปครับนี่ฮะ สวยเดิมๆเลย นี่ครับ แล้วดูด้านหลังเห็นไหม ก้านธูป เนื้อมวลสารดำแดง ขาวคุณ โอ้ครบวงจรฮะนี่ฮะพระสมเด็จโอ้โหแล้วดู เนี่ยร่องแขน เห็นไหม ปึ๊กเลยเอา450ครับนี่ฮะลองพิจารณาดูนะครับ พระ สภาพใช้มาครับแต่สวยจริงพระองค์นี้เนื้อมวลสารจัดจ้านจริงฮะ ดูนะฮะเห็นไหม450ดูอีกทีนะครับ ปึ๊กเลย450รายการที่14ต่อไปรายการที่15เหรียญ อันนี้เป็นเหรียญห้องเงินวัดดอยยายหอมสภาพใช้หรือช้ำครับ นี่ฮะ สภาพใช้หรือช้ำช้ำมาครับ ดูฮะร่องรอยความ เก่าและใช้นะฮะนี่เป็นตัวหนังสือเขียนว่าหลวงพ่อเงินนะฮะอันนี้ไม่ทราบรุ่นนะ แต่ผมดูน่าจะเป็นพระแท้แน่นอนครับเพราะว่าสภาพเขาใช้แบบนี้นี่ฮะ สึกหมดแล้วนะครับเห็นยันลางๆอยู่แต่พุทธคุณนี่บอกตรงเลยว่าปี๊ดครับ เอา400ครับหลวงพ่อเงินวัดยานหอมนะครับนี่ฮะเห็นไหม เอา400ครับพุทธคุณนะฮะ สุดยอดครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมรายการที่15ต่อไปรายการที่16พระสมเด็จพิมพ์ฐาน มีแซมฮะนี่ฮะเห็นไหม ความเก่าธรรมชาติได้หมดเลยครับ นี่ครับเอา นี่ฮะคราบ กรุ คราบความเก่า นี่ จัดไปครับ400บาทครับนี่ฮะ400พระสมเด็จนะฮะรายการที่16ฮะ400บาท ต่อไปรายการที่17 17ปั๊บนี่ครับได้นี่มา หลวงปู่สุขวัดโพไซทองครับข้างกนก ปี15นะฮะพระดูง่ายสบายตาแล้วพระไม่ค่อยเจอนะฮะ อย่างนี้ หายากครับ เป็นปี15ครับเนื้อผง นี่ฮะเป็นปี15เนื้อผงนะครับนี่ครับ กระหนกข้างดูนะฮะแล้วเลี่ยมวินเทจเลี่ยมเก่าๆเนี่ยดู นี่เห็นไหม เนื้อผงครับผงออกเทาๆอ่ะ แล้วดูนะครับเห็นไหมกระหนกคมๆสวยๆเนี่ยอยู่ในกรอบนี้ ข้างหลังจะเป็นยันครับนี่ฮะ นี่ครับเห็นไหม โอ้โห วัดโพไซทองดูความเก่าครับนี่ครับความเก่าอย่างเงี้ยสุดยอดแล้วครับหายากครับไม่ค่อยเจอฮะ นี่ครับ โอ้โห เอา800ครับอันนี้ขออนุญาตเปิด800นะฮะพระสวยเดิมๆเลยอยู่ในกรอบปี15ครับหลวงปู่สุขวัดโพไซทอง นี่ฮะ800บาท รายการที่17นะครับ ต่อไปรายการที่18 18เป็น พระ ปิดตาเนื้อเมฆพัดพระปิดตาเนื้อเมฆเก่าๆนี้ไม่รู้ที่นะหัวแหลมๆเงี้ยนี่ฮะเห็นไหม เมฆพัดหัวแหลมเอา400แล้วกันครับอ่ะตาเมฆพัดหัวแหลม400 บาท รายการที่18ต่อไปรายการที่19เป็นพระลีลาหลวงพ่อโบ้ยครับอันนี้หลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวนะดู นี่ฮะ เห็นไหม โอ้โหดู นี่ครับ ดูโลหะดูความเก่าของโลหะนะครับนี่เห็นไหม นี่ครับ ได้อายุนะครับแล้วดูด้านข้างนะครับเป็นหล่อ เขาเรียกว่าหล่อลีลาใบหอกใบข้าวอะไร นี่ฮะเนื้อเกิน เทชนวนตรงนี้ครับนี่เห็นไหม นี่ฮะ แล้วต้องรอยเนื้อเกิน แล้วก็คาบเบ้าคาบดินเบ้าธรรมชาติแล้วดูดิน โอ้โหอย่างเงี้ยอันนี้เอา500แล้วกันครับหลวงพ่อโบ้ยใบลีลาใบหอก ใบข้าวนะครับนี่ฮะหลวงพ่อโบ้ย500 บาท ต่อไปรายการที่20หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมคลาสสิกอย่างนี้จัดไปครับเอา450อันนี้ขออนุญาตเปิดที่450นะ เพราะว่าพระผิวพระเนี่ยชอบจริงคือนี่ฮะธรรมชาติเขาเนื้อเกิน นี่ครับแล้วเนื้อเกินแล้วความเก่าของนี่ฮะ นี่ใต้ฐานช่อชนวนชัดเจนครับร่องรอยการแต่งตะไบเก่าอย่างนี้นะฮะเนื้ออมเขียวๆเนี่ยต้องจัดครับ450นี่ครับคลาสสิกมากๆโอ้โหเราพง พิมพ์อย่างนี้ฮะต้องจัดแล้วครับ450รายการที่20ต่อไปรายการที่21อันนี้พระคันธราชนะฮะพระคันธราชเอา800แล้วกันครับนี่ครับพระคันธราชเก่าๆดูนะฮะผิวมะละแล้วก็ ด้านข้างร่องรอยการแต่งตะไบสวยชัดเจน นี่ฮะ ไม่ค่อยเจอครับหายากครับนี่ฮะ24 กว่านะครับผมนี่ คันธราชเห็นไหมครับ แล้วอุดกิ่งด้วยนี่ฮะเอา800ครับคันธราช800ต่อไปรายการที่22เป็น อันนี้เป็น เขาเรียกว่า หลวงปู่ทวดครับรุ่นอินอะไรนะ รุ่นอินเดียหรือรุ่นอะไรนะฮะเยียนอินเดียรุ่นอะไรเขาผมจำไม่ได้ครับเจ้าของพระให้ข้อมูลมาเป็นจานนองปลุกเสก นี่ฮะปี2116นะฮะรุ่นอินเดีย สวยนะผ้านี้เนี่ยน่าสะสมน่าเก็บนะครับนี่ครับใต้ฐานเก่าคลาสสิกรุ่นเดียว เอา700 บาทนะครับอันนี้พระเล่นเกินนะฮะนี่ครับ ไป บูชาได้ออกต่อก็นี่ฮะขยับได้ครับผม นี่ฮะรุ่นอินเดีย สวยนะครับนี่ฮะ ของอาจารย์นองปี16นะครับ นี่ครับ รุ่นอินเดีย เราดูเนื้อว่านเก่าๆเนี่ย นี่ฮะขยับได้นะครับนี่ครับ หรือไปออกต่อก็มีกำไรนะครับนี่ฮะ รุ่นอินเดียรายการที่ 22ครับ ต่อไปรายการที่23 23นะครับเป็น อันนี้เป็นพระกุวัจจุรามณีฮะ เป็นพระเนื้อดิน ผมว่าเป็นพระที่ดูง่ายนะฮะนี่ฮะพี่ๆไหนลองพิจารณาดู คือพระแต่ละองค์เนี่ยต้นทุนพระไม่เหมือนกันครับผมมาบวกบางๆนะฮะเนี่ย นี่ครับลองพิจารณาดูนะฮะนี่ครับ เห็นไหม แล้วพระดูวัดจุฬามณีด้านหลังครับเห็นไหมเป็นนาง โอ้โหพระนี่เนี่ย นี่ครับเอา700ครับนี่ขออนุญาต700นะพระดูดีมากครับสวยมากแล้วน่ารักด้วยหายากด้วยครับวัดจุฬามณี ต่อไปรายการที่24 24 24พ่อเนียมพ่อเนียมนี่คือหลุดจองนะฮะนี่ฮะเอาแบ่งปันพี่ซีใหม่นะฮะหลุดจองเป็นพ่อเนียมดูนะครับนี่ครับพ่อเนียมพิมพ์เล็กนะงบน้ำอ้อย นี่ช่อนี่ชนวน แล้วดูโลหะดูความเก่าดูไขดู เนื้อดูความเก่านะประกบนี่ครับแล้วดูอีกข้างนะครับนี่ฮะประกบปั๊บนี่ครับเห็นไหม ดูความเก่าพ่อเนียมเอา500แล้วกันครับ500รายการที่14ต่อไป15 15หลวงพ่อโบ้ยพิมพ์ เขาเรียกพิมพ์ใหญ่ครับพิมพ์ใหญ่ เป็นปกโพนะฮะนี่ฮะเห็นไหมตรงนี้จะมีเนี่ยความเก่าคล้ายๆ นี่ฮะแล้วก็ดู นี่ฮะ โลหะ ความเก่าคลาสสิกนี่ครับเห็นไหม แล้วดูด้านข้างมีนี่ฮะ พ่อโบ้ยองค์นี้นะครับสวยจริง นี่ฮะเอาแบ่งปันไปพี่ FC ครับนี่ครับเห็นไหม เก่าคลาสสิกนี่ฮะ องค์นี้ขอราคานิดนึงครับเอา800บาทครับอันนี้เอา800พ่อโบย ปกโพนะครับรายการที่27ต่อไปรายการที่8 28อันนี้เป็นปู่สุข วัดโพธิ์ไทรทองนะฮะเป็นพระ เนี่ยคือบ้านหลังเนี้ยผมได้มาหลายองค์แล้วนะครับเนี่ยเอามาแบ่งปันพี่ซีนะอันนี้เป็นเนื้อ ทรายเนื้ออะไรนะเนื้อทรายเนื้อดินผสมผง นี่ฮะพุทธคุณดูนะฮะ น่าจะเป็นรุ่นแรกๆของหลวงพ่อแล้วสวยจริงๆแล้วสวยมากๆครับนี่ฮะ นี่ครับเห็นไหม แล้วดูด้านหลังนะธรรมชาติมาก คือพบเจอน้อยมากครับนี่ฮะเห็นไหมนี่ มวลสารเลยทรายเสก ผสมผงนะฮะนี่ฮะ เห็นไหม ไม่ค่อยเจอแล้วนะหาเจอยากครับนี่เป็นรุ่นแรกนะฮะปู่สุขวัดโพธิ์ทองหายากมากแล้วสวยมากๆดูใบหน้านะสวยจริง นี่ฮะสมบูรณ์แล้วมวลสารจัดจ้านมากนี่กว่าจะแบ่งออกมาได้นะครับเนี่ยเจ้าของเขารักมากครับนี่ฮะ นี่ครับผม โอ้โหพระสวยๆนี่นะนี่ครับ นี่ฮะเอามาแบ่งปันพี่ FC ครับไม่ต้องไปเดินหายเหนื่อยครับเนี่ยมาดูที่นี่นะเพจโจแจนนี่ฮะ นี่ฮะไลฟ์ของโจแจนพระเครื่องนะครับพระสวยๆเนี่ย อันนี้เอา 1,600 บาทนะครับขอบวกบางๆนะครับผมนี่ฮะหายากมากหลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทองนะครับเป็นรุ่นแรก นี่ครับ 1,600 บาท รายการที่6ต่อไปรายการที่7รายการที่7รายการสุดท้ายครับ นี่ฮะ อันนี้เป็นเขาเรียกพิมพ์อะไรอะ พิมพ์ ผงคุกลักพิมพ์อะไรเนี่ย พิมพ์ตัวด้วงหรือพิมพ์อะไรไม่รู้ครับนี่ครับนี่ฮะพิมพ์ดักแด้นะฮะอ๋อพิมพ์ดักแด้นะครับที่ว่าเนี่ยเจ้าข้อมูลจากเจ้าของพระเก่าเป็นผงคุกลักครับพิมพ์ดักแด้นะฮะ น่าจะเป็นเจ้าคุณเอี่ยมวัดหนังนะครับ เป็นเนื้อผงคุกลักนะนี่ฮะ โอ้โหแล้วคลาสสิกจริงๆเนี่ยเก่า เห็นไหม คลาสสิกมาก เรียกพิมพ์อะไรพิมพ์ดักแด้ดักแด้ฮะเนี่ยผมก็ไม่รู้ครับ นี่ฮะ เจ้าของ พระให้ข้อมูลมาเป็นพิมพ์ดักแด้ เอาแบ่งปันพี่ FC นะครับอันนี้นะฮะ เอาเป็นว่า อันนี้เอา 2,000 ครับผมนี่ขออนุญาตเปิด 2,000 นะ หายากมากไม่ค่อยเจอตั้งแต่นี่ฮะตั้งแต่ลงไลฟ์มาเพิ่งเจอองค์แรกครับ เขาเรียกว่า พระ ปิดตาพิมพ์ดักแด้เนื้อผงคุกลักวัดหนังครับนี่ครับหายากมาก 2,000 นี้ราคานี้ ตรงๆเลยว่าถ้าตกอยู่กับเซียนใหญ่นี่โอ้โหต้องแรงแน่นอนครับ นี่ฮะรายการที่7ก็ประมาณนี้ครับผม หากพี่ๆได้ครับสนใจหรือชื่นชอบพระองค์ไหนนะครับโทรสอบถามเราได้ที่เบอร์ 089 214 1595 ครับวันนี้โจแจนพระเครื่องขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ